อย่าไปหมกมุ่นสิเรามาทำบุญ อย่าไปหมกมุ่น ต้องเอาพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลเพียรสิทธิ์มากนะฮะ เงียบกริบเลยไม่เคยรู้จักพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลเพียรสิทธิ์มากนะฮะ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
สวัสดีคนครับผม
สวัสดีครับ
นายจี๊ดครับผมวันนี้เราจะมาเป็นสายมูกันนะทุกคน EP นี้ต่อไปเราจะพาไปมูทุกที่
ใช่
ที่ไหนที่มีที่มูแล้วผมอยากแนะนำผมอยากจะให้ทุกคนไป
ไม่ใช่มูอย่างเดียวบางทีก็คือการไปไหว้พระนี่แหละ
ใช่ครับ ทำบุญด้วย
ไปทำบุญ
คุณจะได้รู้ว่าจังหวัดต่างๆเราควรจะไปไหว้ที่ไหนหรือไปทำอะไรหรือบางวัดรู้สึกว่าเฮ้ยต้องการการทำบุญสร้างอะไรก็แล้วแต่เราจะไปทุกที่นะครับคลิปนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี
อ่า ปูปู
ที่แรกก่อนไปที่ไหน
ต้องมาที่นี่
เดี๋ยวเราไปดูกันต้องไปที่นี่ครับที่แรกจังหวัดสุพรรณบุรีไปที่ไหนไม่ได้นะคุณรถสุคนนะ
ถูกต้องไปไม่ได้
ต้องมาที่นี่ก่อนเลย
ที่นี่ที่เดียว
ไปครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีไปโก ถึงนะครับอุทยานพ่อปู่ฤาษีนารอดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับเรามาดูสถานที่ที่นี่กันว่ามีที่ไหนที่มาแล้วควรจะมูสิ่งที่แรกควรจะไหว้คือที่ไหนกันก่อนมาถึงนี่ปุ๊บนะครับสิ่งที่แรกต้องสักการะคือต้องตรงนี้ครับหลวง
จ้าจ้า
หลังจากเราไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วนะครับตรงด้านหน้ายังมีพระพรหม
อ่า
องค์ใหญ่มากนะต้องบอกว่าเป็นองค์ใหญ่มากๆเลยดีกว่า
พระพรหมสี่หน้า
พระพรหมสีหน้าคือองค์ใหญ่มากผมเอาให้ดูนะคุณรถมาที่นี่บ่อยไหมคะ
จ้า มาบ่อยมากค่ะ
บ่อยมากเลยเหรอ
บ่อยมากๆค่ะ เพราะเป็นบ้านหลังที่สอง
เดือนหนึ่งคือเท่าไหร่
ตอนนี้ก็เดินทุกอาทิตย์อะ
ด้านหลังตรงนี้เป็นพระพรหมนะองค์พ่อพระพรหมองค์ใหญ่ไม่ใหญ่เอานี่ดูผมยืนอยู่นี่ใหญ่ขนาดไหนดูเอาเป็นไง
อืม
โอ้ยผมบอกให้แล้วที่นี่นะครับผมไม่ธรรมดานะอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีอุทยานพระปู่ฤาษีนารอดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกครับผม บรรยากาศภายในนะครับเราเดินเข้ามาเรื่อยๆตรงนี้นะครับก็จะมีพ่อท้าวเวสสุวรรณ
อ่า
ใหญ่นะครับ
แล้วก็มีเจ้าแม่กาเวรี เจ้าแม่กาเวรีจอมเทวีก็คือเป็นพระมเหสีขององค์พ่อท้าวสุวรรณนี่ถัดมานี่ค่ะ เป็นองค์พ่อจตุคามรามเทพ องค์พ่อปู่ฤาษีเพชรฉลูกันนี่มีองค์พ่อพระพิฆเนศ ที่กำลังจะสร้างองค์ใหญ่แล้วนะคะ
เรียบร้อยนะจ๊ะแล้ว จุดธูป16 ดอกแล้วที่หน้าปู่เลยนะจ๊ะที่ข้างล่างจุดสักการะ
ค่ะแม่
ตั้งนะโมสามจบบอกชื่อนามสกุลปู่ครับวันนี้ลูกได้เอาประทัดพันนัดมาถวายลูก ข้อพรหนึ่งข้อที่เราต้องการนะจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ปู่กันตรงหน้าพระปู่ศรีรัตน์องค์ใหญ่ เป็น ที่รู้กันครับถ้าคนเคยมาไหว้ครับเพราะว่าที่นี่มาไหว้ปู่แล้วก็สิ่งแรกเลยครับคนมาชอบไม่รู้ว่าเฮ้ยมาปุ๊บจะต้องเข้าไปหาพ่อพลก่อนแต่พ่อพลจะบอกเสมอครับว่าถ้ามาที่อุทยานแล้วไปไหว้ปู่ก่อนไปสักการะปู่ก่อนสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอุทยานให้หมดก่อนแล้วค่อยเข้าไปหาพ่อเขาไม่ต้องรีบนะครับบางคนก็จะมุ่งเข้าไปหาเขาโดยแบบยังไม่ไหว้แต่ว่าควรจะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่ก่อนนะครับแล้วก็ที่ควรไม่พลาดเลยก็คือต้องไหว้ปู่ใหญ่ ดูปู่ใหญ่สวยมาก นี่ครับ สิ่งนี้มาที่นี่ไม่ทำไม่ได้นะคือประทัดนะต้องจุดนะ คืออย่าไปคิดว่า เราจุดแบบ มาเอาเลข มาเอาจิ๊บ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  อย่ามาจุดมาเอาหวยเพื่อมาเอามาพึ่งหวยพึ่งอะไรกันคือคนไทยในหมกมุ่นเรื่องหวยเรื่องอะไร จุดถวายก็คือจุดถวาย อย่าไปหมกมุ่นเชื่อผมดิ
เหรอ ดูไหม
เชื่อผม
เข้าไปเลย เป็นแบบนี้
Run.
เฮ้ยอย่างนี้
โอเค63175โอเค
ดูสิล่ะดูสิล่ะเป็นนี่ให้คนดู
อย่าไปหมกมุ่นสิเรามาทำบุญ นะ อย่าไปหมกมุ่นสิเรามาทำบุญ อย่าไปหมกมุ่น เป็นไรนะ
ปวดแสบตาเกินไป
ปวดแสบตาเกินไปมาเอาอะไรเนี่ย
มาดูเลขตัวนี้
เอาบอกอย่าหมกมุ่นไงอย่าไปหมกมุ่นสิเรามาทำบุญ
ไม่ได้โมพ่อปู่เขาให้เราเอาไปบอกผู้อื่นได้
อ๋อโอเคไป
มันคืออะไร
เอาไม้ให้ไง
แต่มันไม่ได้เปิด
เล่นมุกหน้าปู่ได้ไหมเป็นไรไหม
ไม่ได้บาป
ไม่ได้อะ
ปู่ต้องการความสงบ
อ๋อปู่บอกจะ
ยืนโป๊ะป๊าโป๊ะป๊าปู่เขาไม่ชอบ
คิดอย่างนั้นได้ไม่น่ามานะอย่าให้อยู่เขาอยู่เงียบๆดีกว่า
มาไหว้สักการะไม่ได้ให้มาเล่นตลกจะมา
อ๋อ
พามอย่างเงี้ยมันไม่ได้
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไงนะทำไงนะเมื่อกี้ ที่ทำเมื่อกี้ไม่สมควรเลย
ไม่สมควรปู่บอกปู่ตีเนี่ยตอนนี้ยังไงคะ
ไปต่อครับ
ต่ออีกเหรอ
ใช่แต่ไม่บอกไปที่ไหน
โอเค
เราเจอกันเลย
แต่ว่ารู้สึกเหมือนจะหิวน้ำ
ตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะต้องนั่งรถนะนั่งรถกอล์ฟของสถานที่ตอนนี้เราอยู่ที่ต้องใช้คำว่าพระแกะสลักองค์ใหญ่
ใช่
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบนกันโดยการนั่งรถกอล์ฟไปนะครับตรงกับพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลเพียรสิทธิ์มากนะฮะ เงียบกริบเลยไม่มีใครรู้จักพื้นที่เขากว้างใหญ่ไพศาลเพียรสิทธิ์มากนะฮะ
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อนไปดูข้างในตรงนี้ก่อนว่าเขามีอะไรกันบ้างไปทุกคนไปดูพร้อมกัน ตรงนี้นะครับคือจุดของ18อรหันต์พระอรหันต์ทั้งหมด
องค์
ผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะฮะ
ตรงเนี้ยเป็นส่วนขยาย
ใช่ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยหลักก็คือจะเป็นที่หน้าผาเลย
ใช่
ที่เป็น พระแกะสลักที่หน้าผา ตรงส่วนด้านนี้เป็นด้านล่างที่เราจะต้องจอดรถ แล้วก็นั่งรถกอล์ฟขึ้นไป
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันแต่เรามาทำบุญกันตรงนี้กันก่อน
โอเค
นะจ๊ะ ออกเดินทางครับผม ไปกันแล้วครับตอนนี้ รถกอล์ฟครับเราต้องนั่งรถกอล์ฟไปที่พระองค์ใหญ่นะ นี่พี่กำลังจะพาไปก็คือคุณพี่ประสิทธิ์นั่นเองเป็นคนพาเราไปนะ
ใช่ประสิทธิชัย
ใช่เดินทางครับไปครับผม <laughs> นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับผม เดี๋ยวเราไปข้างในพร้อมกันครับ ไปเรื่อย อ้าว โอ้ไปครับผม นี่ครับเราอยู่ใต้ฐานพระองค์ใหญ่ตรงนี้นะ
ใช่เรากำลัง
โอ
วน้ไปใต้องค์ฐานของพระหน้าผานะคะก็คือ
ย
หลวงพ่ออู่ทองนั่นเอง
ใช่ครับตอนนี้เราเดินทางขึ้นตรง
ที่เขารอเรา
ใต้อุโมงค์ใช่ครับเขารออยู่นี่ขอบคุณมากครับตอนนี้เราอยู่ถึงจุดที่เราจะไหว้กันนะครับ
ค่ะ
ด้านหลังตรงนี้ มีปู่ศรีสุโธอยู่ตรงนี้นะคุณรถ ก็ศรีสุโธนคราชทางด้านนี้ ตอนนี้เราอยู่หน้าองค์พระนะครับองค์พระแกะสลักใหญ่นะครับที่นี่เขามี CMC ยักษ์คุณต้องยกเขย่านะยกเขย่าเลย
ระวังล้นใส่นะพี่
<laughs> ขนาดคนขับผ่าน
ขนาดคนแถวนี้ยังบอกเลยว่าระวังล้มใส่ค่ะ
เอางี้ เราคุณรถเองคุณรถเปลี่ยนจากการแบบยกเขย่าเป็นไอ้นี่ดีกว่า
โอ้โหไม่ขึ้นแล้วจ้ะ
หลับตาแล้วก็หยิบขึ้นมาดีกว่า
ช่วยเขาส่องสว่างเลยสาธุ
สาธุครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มาผมเลย ผมทำได้นี่ กูเป็นเจ้าของอุทยานไม่ให้เข้าแล้ว ครับ นี่ไม่มองเลยผมได้ เบอร์5ทำบุญแผ่นทองปิดพระ จะยิ่งเพิ่มให้ทรัพย์ทวีได้เร็วพลัน
ขอจับใหม่ได้ไหมเมื่อกี้หนูไม่ได้อธิษฐาน
เอามาไปผมให้เอาไป นะโม เอาไป คุณไม่ยกเขย่าอย่างผมอ่ะ
ยกไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เธอฉันเป็นผู้หญิงนะ
เอาก็หลับตาแล้วก็จับไปเหมือนกัน ถ้าได้เบอร์เดิมนะ
จับไปแล้วจับไปแล้วได้เบอร์เดิมทำไม
ก็หาเลย
ได้เบอร์เดิมจริงด้วย
ได้เบอร์เดิมจริงด้วย ไม่ต้องขอ
สมาธิ
จบเลยเดี๋ยวเราจะไปอีกจุดหนึ่งถ้าใครไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน
เขาถ่ายให้ได้ไหม ที่ไหน
เขาเรียกว่าอะไรนี่เลยครับผมนี่ครับ ที่ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่ออู่ทอง มาเที่ยวกันนะครับเดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่งครับอีกจุดหนึ่งก็พีคเหมือนกันไปพวกเรา ต้องบอกว่าที่นี่นะครับเขากำลังสร้างกันอยู่นะนั่นคือสกายวอล์คคือเดินข้างบนนู้นนะทุกคนหน้าผาข้างบนจุดตรงนี้นะครับนี่ผมให้ดูจุดตรงนี้นะที่ทุกคนเห็นนะเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะใช่เห็นไหมตรงนู้นเขาจะมีกระจก
จากหน้าผาเนี่ย อ้อมาตรงนี้
ใช่
นะครับตรงนั้นมีกระจกเห็นไหม
คือขึ้นจากโน่นแล้วผมจะพาลงไปข้างล่างดู
เขามีกระจก
อ๋อ
ถ้าขึ้นจากโน่นผมก็ลงนี่ให้เรียบร้อย
มีตรงนั้นเดี๋ยวเขาจะมีการให้เดินเหมือนแบบ
คือลงมาทำบุญ
feel เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
วันเวมา
นะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ
กำลังที่สามอะขึ้นที่สาม
หลังที่สามแล้วอะ
โอ้ตรงไหนมีผึ้งนี่คือว่าดีมากนะ
ครับไอ้ตรงนี้ไง
ดีมากโหดูน้ำดิ
โอ้
ใช่
แฟน
โห
น้ำไหลตรงนี้เนี่ยถ้าฝนตกหนักจะเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าข้างหลังนี่จะมีน้ำไหลด้วยนะ
สวยเลย
ใช่ถ้าฝนตกทุกวัน
ข้างหลังตรงเนี้ยข้างบนนี้ที่ผมชี้เนี่ยเห็นไหมจะมีน้ำไหลลงมาเป็นน้ำตกเลยโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้แบบปรุงแต่งอะไรอันนี้คือมันไหลเองธรรมชาติใช่ไหมครับ
ตรงนี้แหละ ใช่ฝนตกนะครับช่วงฝน
จะเป็นช่วงหน้า
ถ้าช่วงหน้าฝนนะครับแล้วอะไรที่เขาทำอยู่แล้วนะผมแนะนำนะครับอะไรที่เขาสร้างไว้ตั้งใจสร้างให้คนมาสักการะหรือมาไหว้อะไรเงี้ยหรือสิ่งสวยงามอะไรก็แล้วแต่ผมว่าอย่าไปทำลายเขาอย่าไปซนอ่ะผมว่าเผื่อไว้ให้คนอื่นที่แบบ
อย่าซน
ที่เขาต้องมาไหว้อยากมาเที่ยวกันบ้างอะไรเงี้ย
มาสักการะบูชาใช่
โหนี่พระสเกศสลักองค์ใหญ่ต้องบอกเป็นครั้งแรกของผมแต่พี่จี้เป็นครั้งที่สอง
เลยเกินสองแล้วพี่จิ๊มาบ่อยมาก
พี่จี้มาหลายครั้งแล้ว
แกะสลักจาก
พี่ก็คือคนที่พาเราเที่ยวนะพี่ชื่ออะไรครับผม
ครับ ใช่ครับ
พี่ประสิทธิ์
เป้ครับ
พี่เป้
ครับ
คือ
พี่เอาชื่อประสิทธิ์เราแนะนำเขาไปอย่างนั้น
ผมเรียกเขาไปพี่ประสิทธิ์
อ่า
ทั้งที่เขาไม่ได้ชื่อประสิทธิ์
ครับ
<laughs> ประสิทธิ์ทำไมวะ
ประสิทธิ์ประสาทความรู้ครับ
พี่ประสิทธิ์
นี่เป็นไง
พี่จี้เข้ามา
ครับ
คือพี่ประสิทธิ์ตรงนี้ก็คือ
ประสาทความรู้
ครับ
พี่ประสิทธิ์อยู่ตั้งแต่ต้นเริ่มเลยไหม
ก็ครั้งแรกก็คือมาช่วยหลวงพ่อ
อ๋อมาช่วยหลวงพ่อก่อน
ครับครับมาช่วยหลวงพ่อแต่ตอนนี้ก็คือพอหลวงพ่อท่านสร้างไปเรื่อยๆผมก็หายไปช่วงหนึ่งแล้วกลับมาดูแลช่วยหลวงพ่ออีกทีหนึ่งมาคือเป็น ส่วนเล็กๆที่ช่วยหลวงพ่ออีกด้านหนึ่งนะครับ
จริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ นะครับพระองค์ใหญ่ที่แกะสลักที่ผมทราบข่าวมาคือคนที่มาเนี่ยขับรถเข้ามาข้างบนได้แต่ว่า
ใช่ครับ
ปัจจุบันเนี้ย ด้วยข้างล่างครับหลวงพ่อสร้างเพิ่มเยอะมาก
ใช่
ใช่เพราะหลวงพ่อขยายเยอะมาก
ก็
เพื่อเป็นที่จอดรถ
ผมว่าจอดข้างล่างจอด
ด้านล่างสะดวกกว่าเยอะ
แล้วนั่งรถดีกว่า
มีห้องน้ำสะอาดครับ ห้องน้ำสะอาดกว้างขวางที่จอดรถดีปลอดภัยกว่า
ครับ
ไม่แน่นครับ ก็คือตรงที่
ก็
18 เซียนหรือ 18 อรหันต์ที่เราขึ้นมาที่เราเรียก
อ่านั่นแหละ
ตรงนั้น
18 เซียนครับ
ตรงนั้นแล้วจะได้
เดี๋ยวที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้
ใช่
ไหว้
ได้ครบ
องค์พระอรหันต์18 องค์ด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ แล้ว
ไหว้ก่อน
เจ้าแม่กวนอิม
มีเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศมีครบอยู่ทางนู้นครับ
โอ้โห อยู่ข้างล่างเป็นหินแกะสลักหมดเลย
ยอดเลย
ใช่ครับ จากหินที่เหลือจากตรงนี้ด้วยครับ
ก็คือแกะจากตรงนี้ออกไป
จากหน้าผา
ใช่
จากหน้าผาออกไป
ครับ
นะครับอ้าวแล้วครับผมใครอยากมาเที่ยวนะอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีเอาเป็นว่าอะไรที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีไปกันทุกที่ได้หมดครับบางที่แต่ที่ผมพาเที่ยวทุกวันนี้ผมมองว่าบางที่ที่ผมพาอยู่ตอนนี้คือที่ที่คนรู้จักน้อย
ใช่ครับ ครับ
แล้วคนยังไม่ค่อยได้มาเที่ยวเท่าไหร่หรือไม่รู้อะไรเงี้ยก็เลยอยากมาแนะนำอย่างวัดใหญ่ๆวัดดังๆในจังหวัดสุพรรณบุรีท่านรู้อยู่แล้วว่ามีอะไรน่าไปเที่ยวตรงไหนบ้าง
อะไรอะไรอย่างนี้
ถูกต้องครับ
อยากจะแนะนำในจุดที่มันเป็นจังหวัดสุพรรณบุรีอีกที่หนึ่ง
ครับ
นะครับ แล้วก็อีกหลายๆที่ที่ผมถ่ายคลิปไปไม่ว่าจะเป็นอุทยานปู่ศรีนารอดก็ดีพระแกะสลักองค์ใหญ่ก็ดีก็
ครับ ครับ
ฝากด้วยแล้วกันทุกคนนะครับผมขอบคุณพี่ประสิทธิ์มากๆนะครับผม
ครับ
พี่ประสิทธิ์ขอบคุณค่ะพี่ประสิทธิ์เดี๋ยว
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เขาชื่อ
พี่ประสิทธิ์เขาก็จะเป็นคนพาเราลงไป
ยินดีครับ
เราลงไปข้าง
ข้างล่างอีก
ครับผมยินดีครับ
ล่างโอเคครับผมเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันคุณรถบรรยากาศเปลี่ยนไปมากกว่าเดิมที่คุณเคยมาไหมเอาจริง
เปลี่ยนมากคือเมื่อก่อนที่หนูมาเนี่ยคือจะขับรถเข้ามาปุ๊บเห็นพระแกะสลักหน้าผาซึ่งตอนนั้นยังไม่เต็มองค์ด้วย
อืม
ตอนที่หนูมาคือเริ่มแบบเขาเรียกเริ่มแกะเพิ่งเริ่มแกะ
อืม
แล้วรถก็จะไปจอดตรงใกล้หน้าผาที่สุดได้เลย
อืม
แล้วก็จะมีเต็นท์เหมือนเต็นท์กองอำนวยการแล้วก็เจ้าวาดท่านก็จะนั่งอยู่ตรงนั้นจะมีพระนั่งตรงนั้นคอยเจิมหน้าผากคอยให้แบบอะไรเขาเรียกอะไร
เสริมสิริมงคล
เสริมสิริมงคลให้กับ ตอนนี้มาคือมีสกายวอล์กแล้ว
สกายวอล์กมา
มีอุโมงค์แล้ว
พี่เขาคาดว่าจะเสร็จประมาณเท่าไหร่ครับสกายวอล์ก
1 ปี
อีก 1 ปีเสร็จแน่นอนคนไทยจะได้เดินบนสกายวอล์กอารมณ์เหมือนอยู่ต่างประเทศที่ต่างประเทศเขาทำกัน
อดใจรอ คือเดินบนหน้าผาอะเอาเถอะ
เดินบนหน้าผาคือบรรยากาศ
30 เมตรครับ
สูง30 เมตรโอ้โหให้ตายเถอะพับผ่าตายแล้ว
30 เมตร แล้วคิดดูถ้าตรงนี้มีน้ำไหลลงมาคือบรรยากาศจะดีมาก
มันจะสวยขนาดไหนอ่ะไงก็มาเที่ยวกันนะครับผมก็เรามาไหว้หรือมาสักการะกันได้
ไป หลวง ค่ะหลวงพ่ออู่ทอง
ครับผม
ปางโปรดพุทธมารดานี่
ก็คือปางไหว้
โปรดคุณแม่
โปรดคุณแม่
โปรดแม่โยมแม่โปรดโยมแม่
โปรดโยมแม่แล้วกัน นะครับใครที่สนใจก็มาเที่ยวกันได้เราอาจจะพาเที่ยวที่น้อยนะครับแต่เนื่องจากว่าบางที่เนี่ยท่านอาจจะยังไม่รู้จักบางที่อาจจะยังไม่เคยมากันอยากให้ทุกคนมา
บางคนรู้จักแต่ยังไม่มีโอกาสได้มา
อย่าง ก็อยากให้ดูบรรยากาศจริงๆว่าเฮ้ยมาแล้วมันสวยจริงมีอะไรให้เดินมีอะไรให้ดูนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเราด้วยแล้วก็ฝากกดติดตาม
เป็นอย่างนี้นะ เอาเถอะ ค่ะ
ฝาก Subscribe
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
อยู่ตรงนี้อยู่ข้างๆตรงนี้นะครับฝากด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะไปจังหวัดไหนให้ท่านไปดูอะไรกันก็ติดตามครับผมนายจี๊ดพาทัวร์ครับผม